ผมคิดเรื่องนี้มาสักพักแล้วอะนะ ว่าจะคุยกับคุณยังไงดี แต่ว่า
<chuckles>
ผมไม่เคยคุยเรื่องนี้กับคนไข้เลยนะครับ
อ๋อไม่ต้องคิดว่าเป็นคนไข้ก็ได้ค่ะ ถามมาตามตรงได้เลยค่ะ
เอ่อขอบคุณที่พูดมาแบบนั้นนะครับ คือเอ่อ
เอ๊ะ
เอ่อ
เอ๊ะ หืม เอ๊ะ
นี่เอกสารครับ
อะ ฮะ
เอกสารบริจาคฟันกราม
เอ๊ะ นี่มัน เอกสารอะไรเหรอคะ
ฟันคุดของคุณไม่เหมือนใครนะครับ ผมอยากลองศึกษาก็เลยเอาลองไปตีพิมพ์ นี่เป็นแบบฟอร์มบริจาคฟันของคุณนะครับ
เอ๊ะ คุณอยากเจอฉันเพราะเรื่องฟันฉันเหรอคะ
ครับ
เอ๊ะฟันคุดฉันแปลกตรงไหนกันน่ะทำไมถึงต้องกลับศึกษาด้วยล่ะคะ ฮะ
เอ่อ
อืมเอ่อเอ่อ
ฟันคุดแบบนี้เรียกว่า ฟันคุดไฟบรรลัยกัลป์ครับ
แปลว่ากลิ่นในออฟฟิศคุณมาจากฟันคุดฉันเหรอคะ
รากมันลึกมากนะครับจนเศษอาหารไปติดอยู่ในนั้นนานเกินไป
อื้อฮือ
ผมไม่เคยเจอกรณีแบบนี้เลยอยากศึกษานะครับ
เฮ้ย
ช่วยเซ็นให้หน่อยได้ไหมครับ
เอ่อ <chuckles> อืม
<chuckles>